โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิสน้อย ชาแนล นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Xeniel
รูไปด้วยกัน
rework skill มาใหม่นะฮะ มาดูกันนะฮะว่าจะโหดขึ้นมากแค่ไหน โอเคครับ ไปดูในเกมกันเลย เจอเป็นลิกเตอร์ roam นะฮะ โอ้โห โดนงัดไปหนึ่งที โอ้โห เจ็บเกิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย ช่วยด้วย
นี่ครับ reverse skill มา สาดขึ้นได้นะฮะ ระยะไกลมาก โอ้โห ไม่รอดแฮะ ดักนะฮะ ประมาทไปหน่อย ลิกเตอร์มาว่ะ โอเค <laughs> เอนโซไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวเรามังกรนะฮะ จะได้เงินนำยังไง เดี๋ยวโซนให้เพื่อนนะฮะ โอ้โห เจ็บอยู่นะ เหมือนจะแรงขึ้นนะ Xeniel patch เนี้ย โอเค โอ้ แรงเกิน ลิกเตอร์ก็ เพื่อน มาช่วยแล้ว โอ้ ช่วยไม่ทันนะฮะ ไม่รู้จะช่วยยังไง อุ้ย รอดไปว่ะ เอนโซ ยังไง เดี๋ยววาร์ปไปช่วย ปึ้ง โอ้ ไม่ได้คิวแฮะ ว่าจะลาดสักหน่อย
ป้อมเลนกลางของ
เดี๋ยวลงไปฟาร์มล่างฮะ เฮ้ย เหมือนกลางจะมีประเด็นว่ะ ตันไป อุ้ย โดนแข็ง โอเค ยังได้อยู่ โอ้ มันป่วนจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เมจตัวเนี้ย ฟอเรนโดน วาร์ปไปหาแล้วเพื่อน โอเค skill อุ้ยอุ้ยแรงจัง โอเค เช็ค skill โอ้โห เกือบตาย ถึกจังวะ สวยครับ save จริงๆ mage เขา โอ้โห โดดว่าวเฉยเลย อุ้ย เกือบโดนหอกสลิมเนี่ย โอ้ดี มา ใครจะถึกกว่า XQ อุ้ย ไม่ตาย โอ้โห ไม่รอดอีกแล้ว carry แล้ว อัพช่วยฟอเรน โอเค โอเค double kill สวยมากครับ ตามทันปะเนี่ย โอเค ได้กรอบฟ้าแล้วฮะ ทำให้เราแรงกว่าเดิมนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เคลียร์เรนก่อนนะฮะ ค่อยว่ากัน
We are always watching.
โอเค ได้ dark แล้ว อุ้ย โอ้โห <laughs> คนน่ารำคาญว่าเมตัวเนี้ย เฮ้ยสลิมหลุดว่ะ เพื่อนโอ้โหแวนไม่ทันนะเนี่ย ตัน เพื่อนตามมาไม่ทันว่ะ ยังไง เอาต่อวะเพื่อนโอ้โห เมดนี่มันน่ารำคาญจริง มาเพื่อนแทงไงอยู่ได้หนึ่ง โอ้โห แม่งเอ้ยเมด น่ารำคาญจริงนั่นไง โอ้โหเกินไป เดี๋ยวโซนให้เพื่อนก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวน่าจะได้มังกรนะ carry เราดักอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดให้ มีคนไหม อุ้ยอุ้ย ชิบหายละ มาช่วยหน่อยบับหา carry โอเค ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนถอยก่อน เยอะเกิน อู้ มันน่ารำคาญจริงอะซินก้านี่โอ้โห carry เราโดนวะ อุ้ยอุ้ยติดคือ ไอ้ skill <laughs> ลาดเพื่อนเฉย4 kill แล้วครับ ซับอะไรเนี่ย <laughs> ยังไงพี่ slow ไปแล้ว โคตรไว อีเขามาเติมเต็มเลย ต้องถอยก่อน กลับละ เกิน แยกทำเลนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยว้าไปช่วยเพื่อน ถ้ามีประเด็นนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาเลยจังหวะนี้ละ มาแล้วเพื่อน โอเค อุ้ยไม่มีใครล้วงเลย โอเคสวย เดี๋ยวล้วงให้อยู่โอเค ได้2คุ้มจัด สวยมากครับ มา เอาดิ บึ้ม แรงอยู่นะ rework skill มาครั้งเนี้ย โอเคเอา dark ครับเพื่อน โอเค สวยมากครับ โอ้ยแหลกเกิน เน็ตอะ <laughs> มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โห ฟอร์เรนไม่รอดว่ะ บึ้ม โอ้โห โอ้ยแทบมันมี หงุดหงิดจริง เบียดตัวเนี้ย โอเค ขึ้นบ้านได้ป่ะเพื่อน โอ้ย เดี๋ยวเขารอเข้าให้ รอดูจังหวะก่อนเพื่อน จังหวะนี้แหละ เอาเลยเพื่อน <laughs> ก็แรงอยู่นะเพื่อนเรา น่าจะได้ป้อมนี้นะ โอเค สวยครับ ยังไงดิ ป้อมกลางเลยเปล่า โอ้ยมันแรงจังวะ ส่วนดีมากเลยทีมเขา อุ้ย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 จะตายเอาดิ แรงเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ถอยก่อนเพื่อน เจ็บจัด ค่อยเป็นค่อยไป โอเค เดี๋ยวเคลียร์คลิปเดี๋ยววาร์ปไปหา โอ้โห ตายก่อน <laughs> ว่าจะวาร์ปไปหา เอาฟอเรนต้องช่วยแล้วล่ะ ดึง เพิ่มก็ให้ ถอยก่อนเพื่อน เขาเยอะ เขาเยอะ เอา <laughs> แต่เราสวนได้วะ สวยครับ อ้าว ยังไง จังหวะนี้ผมจะสวนไง เอ้ย ไม่ตาย โอ้ มันขึ้นหัว จบครับ อย่างนี้ <laughs> มวยเข้าอ่ะ ต้องช่วย โอเค เอ้า <laughs> double kill เฉยเลย โอ้ย โดนหนืด ไอ้ยังไง ถอยก่อน ช่วยด้วยครับ จะทำอะไรผมเลย มาดิ ผมมีเพื่อนนะ มาดิ เอาบลาพี่ ยังไง ระเบิดไปใส่ครับไม่เข้าเลย ถอย โอ้โห โอ้วับ ตาย เกมนี้ฟอร์เรนเราออกนะฮะ ติดตามผมมาอยู่ตอนนี้ ว่าอยู่เริ่มแปลกๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวปะเนี่ยเพื่อน นั่นไง ฟอร์เรน <laughs> ฟอร์เรน AI ก็อย่างนี้แหละ โอ้โห เพื่อน โอ้โห ยอมแพ้เฉยเลย ดูดิ 4-5 โอเค แพ้ครับเกมนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Xeniel rework skill มาใหม่นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ